วันนี้ยายจะพามาทอดไข่ดาวนะจ๊ะ นี่ ดาวสวยๆ เอาแบบยางมะตูม เตาถ่านนะจ๊ะทอดเตาถ่านนะจ๊ะ ตัวตัวตัว นี่ พอแล้ว เอาขึ้นแล้วแค่นี้แหละ แบบยางมะตูมยางมะตูม นี่ได้แล้วหนึ่งฟองเป็นสองฟองจ้าทุกคนมีอีกหนึ่งฟองเป็นสองฟอง แล้วจะ ให้ดูแค่นี้นะจ๊ะยั่วๆนะจ๊ะ นี่ ยั่วๆเลย เอามาใส่อีกหนึ่งฟองขึ้นมา อึ๊บอึ๊บได้ไหมเอ่ย ได้ได้ได้